มาดูแผนการเทรดของพี่สมิงนะครับในเช้าวัน ศุกร์ที่ 23 เนาะในส่วนของวันนี้นะครับ แท่ง day นะครับแท่ง day จบนะครับจบเป็นขา sell แบบนี้นะครับแล้วก็แท่งเทียนชุดนี้นะครับแท่งเทียนชุดนี้มีการหมดแรงในขาขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อจบแบบนี้นะครับแท่ง day เขาจะมีแรงส่งนะครับแรงส่งของเขา ก็ระยะส่งก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับที่พี่สมิงวาดไว้เนาะ วันนี้ก็มองนะครับมองว่าเขาจะส่งไปถึง 2013 ได้นะครับ 2013 แต่ทีนี้เรามาดูใน time frame อื่นบ้างว่าเราจะเข้าจุดไหนอะไรยังไงนะครับ มาดูใน H4 นะครับ H4 ตรงนี้นะครับย่อลงมานะครับมีการทำ QM เมื่อวานไปแล้ว1ชุดเนาะแต่มีการสะบัดไส้ขึ้นไปกิน SL นะครับอันนี้ก็ สุดวิสัยนะครับก็แก้ไม้กันลงมาเนาะทีนี้นะครับวันนี้นะครับเรามาดูก่อนว่า กราฟทรงแบบนี้เราจะเข้าตรงไหนนะครับใน time frame H4 เนี่ย ตรงนี้นะครับ ขยายขึ้นมา ตรงนี้นะครับเขามีการชนะโครงสร้างราคา ชนะโครงสร้างราคาฉะนั้นเราจะดักตบที่ข้างบนนะครับข้างบนก็คือก้อนนี้ นะครับดักตบที่ก้อนนี้นะครับ ก็จะมีไม้หนึ่งที่พี่สมิงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเขามีโครงสร้าง V นะครับโครงสร้าง V shape ใน time frame 4 ชั่วโมง V shape ตรงไหนนะครับ เขามีโครงสร้าง V shape ตรงนี้นะครับตรงนี้ V คว่ำนะครับเขามี V คว่ำแสดงว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาสามารถขึ้นไป retest ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่พี่สมิงมองว่าเขาสามารถขึ้นไป retest ได้แล้วก็ค่อยกลับลงมานะครับฉะนั้น พี่สมิงก็จะวางนะครับวางไม้ไว้2ชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้าง V ชัดเจนเลยนะครับเราจะเห็นโครงสร้าง V ชัดเจนอันนี้ V หงายนะครับอันนี้ V คว่ำนะครับ เห็นโครงสร้าง V ชัดเจนนะครับตรงนี้ ยังไม่ใช่ V นะครับตรงนี้ยังไม่ใช่ V เมื่อเกิดโครงสร้าง V ใดๆนะครับเมื่อเกิดโครงสร้าง V ใดๆ กราฟเขาจะ sideway ในกรอบนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่สมิงก็จะตีกรอบไว้ว่า กราฟเขาจะ sideway ที่กรอบนี้ก็ราคา 21 นะครับ21ถึง33นะครับเขาก็จะ sideway กรอบเนี้ย นะครับอยู่สักพักหนึ่งนะครับในการวิ่งของกราฟเนาะทีเนี้ยเมื่อเราเจอโครงสร้าง V แบบเนี้ยเราสันนิษฐานได้เลยว่าเขาจะ sideway พักหนึ่งนะครับฉะนั้น พี่สมิงก็จะ เล่นนะครับเล่นตามหน้างานนะครับเล่นตามหน้างาน ฉะนั้นก้อนนี้พี่สมิงมองว่าเขาจะขึ้นมา retest ตรงนี้ นะครับเขาขึ้นมา retest ตรงนี้พี่สมิงก็เลยวางไม้ไว้2ไม้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นจุดแก้ นะครับส่วน SL นะครับ SL จะขอขยับนิดนึงนะครับ SL มองว่าขยับยอดเดิมขยับสูงกว่ายอดเดิมนิดนึงน่าจะดีนะเพราะว่าเขาเป็นโครงสร้าง V เขามีโอกาสขึ้นไปทำยอดเดิมได้เนาะฉะนั้นก้อนนี้ถ้าใครไม่ขยับ SL ก็เก็บสั้นแต่ถ้าใคร อยากถือยาวนะครับก็ขยับ SL นิดนึงแต่พี่สมิงมองว่า เก็บสั้นดีกว่านะครับพี่สมิงมองว่าเก็บสั้นดีกว่านะครับไม่แก้ละนะครับเก็บสั้นดีกว่าเพราะว่า ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทุบลงมาเพราะว่าแรงลงค่อนข้างเยอะฉะนั้น วันนี้มองเก็บสั้นน่าจะโอเคกว่านะครับมองเก็บสั้นน่าจะโอเคกว่าเนาะก็ เป็นการทำ QM ในส่วนของก้อนนี้นะครับก้อนนี้ นะครับก้อนนี้ทำ QM ในส่วนของก้อนนี้มาดูแรงส่งใน time frame H1 บ้างเขาจะส่งประมาณไหนถ้าเขาทะลุกรอบได้นะถ้าเขาทะลุกรอบได้ เขาก็จะกลับเป็นขาลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเขาก็จะกลับเป็นขาลงอย่างสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นนะครับฉะนั้นเมื่อเจอโครงสร้าง V สันนิษฐานก่อนว่า เขาจะ sideway นะครับเขาจะหลุด sideway เมื่อ เขามีการจ่ายค่าผ่านทางนะครับมันจะมีการจ่ายค่าผ่านทางคือหรือค่าเปลี่ยนระบบที่ ทุกคนรู้นะครับที่ทุกคนรู้นะครับถ้าลงไปนี่นะครับ เขาจะลงไปถึงนู่นเลยถ้าส่งใน time frame H1 นะ ก็จะส่งไปถึงนี้เลยนะครับ10นะครับ1013เนี่ยโซนเนี่ยนะครับโซนเนี่ยโซน TP ได้นะครับ ถ้าเขาหลุดกรอบได้นะถ้าเขาหลุดกรอบ21นะครับแล้วก็ ถ้าลงมา1013เนี่ยก็จะกลับเป็นขาลงเต็มตัวละนะครับก็จะเป็นเวฟ3ในส่วนของขาลงนะครับก็ วันนี้นะครับวันนี้ก็ ถ้าแผนก็ตามนี้เลยนะครับแผนก็ตามนี้เลยพี่สมิงก็จะวางไว้3ไม้นะครับ3ไม้ก็28เนี่ยเป็น time frame H4 นะครับแล้วก็30เนี่ย3031เนี่ยเป็น time frame H1 นะครับH1 อันเนี้ยก็เป็นแผนของพี่สมิงนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ